พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
เฮียครับ1,100 ขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ plus ร้อย
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใส่พันร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับ สวยไหมครับ ยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
สุดยอดอาหารเสริมพืชระดับพรีเมียม ผสมสมุนไพรมากกว่า 9 ชนิด นั่นคือพลัดร้อย จากสภาวะเกษตรกรไทยขาดทุนซ้ำซากหนี้สินล้นพ้นทำให้เกษตรกรเหนื่อยทั้งกายและใจ เพราะพี่น้องเกษตรกรไทย คือผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับต้นๆของประเทศ แต่ทำไม ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเป็นหนี้ พลัดร้อย ถือเป็นตัวช่วยพี่น้องเกษตรกร ให้เลิกขาดทุนซ้ำซาก เลิกจากการพึ่งพาสารเคมี จากการค้นคว้าวิจัยจนเข้าสู่การค้นพบสารที่เป็นอินทรีย์ เราคัดเฉพาะส่วนที่เป็นประโยชน์กับพืชมากที่สุดพลัดร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดมากกว่าอื่นๆสามารถซึมเข้าสู่เนื้อพืช 100% ด้วยบทพิสูจน์จากเกษตรกรที่นำไปใช้กับพืชทุกชนิด แล้วได้ผลเกินคาด จนถึงทุกวันนี้พิสูจน์มาแล้วกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
แล้วทีนี้มาดูแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ข้าวที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะฮะด้านหน้าเนี่ยประมาณกี่วันแล้วเนี่ยลุงจง
อันนี้ก็ประมาณ เท่าไหร่60
2 เดือนได้ไหม2 เดือนกว่า
2 เดือน 2 เดือนกับอีก 10วันที่
นับได้ไหมฮะวันนี้ที่เราถ่ายทำ
วันที่20 2 เดือน
ครับ
วันที่20วันที่30 2 เดือน10วัน2 เดือน15วัน
2 เดือน15วันนะข้าวที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันนี้แสดงว่าอีกประมาณ10วันนี้ก็ได้เกี่ยวได้แล้วนะ
ก็อีกอย่างช้า
อย่างช้าเลยนะ
อย่างช้า
อย่างช้านะ
อย่างช้า10 วันได้เกี่ยว
สัก 10 ถึง 15วัน
ครับ
อ๋อนะฮะเอาละทีนี้ผมเรียนถามลุงจงนิดนึงต่างกันไหมไอ้ยี่ห้อที่บอกว่าโฆษณากับวิทยุที่เคยใช้มากับพัดร้อย
ต่างกัน
ตรงไหนบ้างลุงจง
ต่างกันว่าเหลืองดีแล้วรู้สึกว่าเม็ดจะตอนนี้นะกำลังจะเป็นน้ำนมเป็นสีกระดังงา
อือฮึ อืม ฮะ
รู้สึกว่า จะเต่งอะจะเต่งดี
จะเต่งดี
จะเต่งดี
อือฮึ
หลวงชักงอมงอมแล้วล่ะ
ครับ
มีคนผ่านไปมาว่าไอ้
อือฮึ
ของพิทิศติด
ของพิทิศใช่ไหมฮะคงจะเข้าท่าดีใช่ไหมฮะ
ของจะเข้าท่าไอ้ว่า แล้วดูงอมดี
ฮะลงรวงมันง้มดี
ลงงอมดีน้ำหนักดี
ครับแสดงว่าน้ำหนักเขาดี
ครับ
สิ่งที่ได้มาจากพัดร้อยเนี่ยลุงจงได้อะไรมาบ้างนอกจากที่ต้นข้าวเนี่ยดูแล้วมันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์แล้วได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างครับสิ่งที่ได้มาเยอะๆเลยเนี่ยคืออะไรบ้าง
ก็ได้ ได้ก็ต้นทุนนะประหยัด ต้นทุนประหยัดแน่นอนแล้ว
เอาละอันนี้คือประเด็นเลยนะ
ประเด็นไม่แดง
ประเด็นแรก
ประเด็นแรก
ที่ชูเลยนะก็คือว่าต้นทุน
ประหยัด
นี่มันประหยัดยังไงฮะลุงจง
ก็ใช้ยาอย่างอื่นมา1 ขวด 1,000 ซีซี
1 ขวด 1,000 ซีซีขนาด1 ลิตรเหมือนกัน
ก็ หนึ่งที่เหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็ฉีดต่อหนึ่งถัง200 ลิตร
ต่อหนึ่งถังนะ 200 ลิตร
ต่อหนึ่งถัง ใส่ก็ใน
เต็มที่ก็ขวดลิตรนึงนะใส่ได้ประมาณกี่ถังฮะ
ได้3 ถัง
อ๋อเต็มที่ก็3
ได้3 ถังอะไรนะ
ถึง 4 ถัง
3 ถัง
3 ถังอ่ะ 3 ถัง
เพิ่มฉีด3 ถัง 3 ถังก็ให้ใส่4 ถังก็ใส่3 ถัง
อ๋อ
แต่พัดร้อยเนี่ยของเราได้ 10 ถัง
ฮะ อ๋อ
อ๋อมันห่างกันต้อง7 ถัง
มันห่างกัน7 ถังเลยนะ
7 ถังนี่7 ถังเงินเท่าไหร่
เอาเงินไปเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมฮะอ๋อนี่คือแตกต่างแล้วคุณผู้ชมฮะ
รู้ป่ะ มัน แตกต่าง
คือดูแล้วเนี่ยนะฮะความสิ่งที่ลุงจงบอกเมื่อสักครู่ในสิ่งที่ได้มานอกจากรวงงมดีนะแล้วต้นข้าวเป็นไงบ้าง
ต้นข้าวเขียวเขียวดีจังเลย
เขียวดีนะ
เขียวจะอุ่มไม่เหลืองไม่อะไรขนาดรวงเหลืองแล้วนะต้นข้าวยังเขียวอยู่เลย
นะฮะ นะฮะ ครับ ครับ
เออ
แล้วเห็นเล่าให้เราฟังก่อนเข้ารายการคุณผู้ชมมาบอกว่า
เขียว
ขาเนี่ยลุงจงเนี่ยนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ
ครับครับ ครับครับครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นไงฮะขานี่
ขานี่ถ้าเดินไปฉีดยานะ
ครับ
ผมโดยมากฉีดยาเองหว่านปุ๋ยเอง
ทำเอง
ถ้ารองเท้าไม่ใส่
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะยาอย่างอื่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ยาอย่างอื่นนะก็คือไม่เป็นไร
เดินสบายแต่พัดร้อยนี่ไม่ได้
อ่าฮะ ต้องใส่
พอเสร็จแล้วผมลองไม่ใส่ดูหนึ่งครั้ง
ลองไม่ใส่ดูเป็นไงฮะ ครับ
พอเสร็จแล้วขึ้นมา
อือฮึ
บอกกับแม่บ้านเอ๊ะ
อือฮึ
เท้าพี่เป็นไรว่ามันไม่เลือดเลือดอย่างนี้
เออ
แสดงก็มาดูมาโอ้โหตีนนี่นะเลอะหมดเลยเพราะว่าต้นข้าวนี่แข็งต้นข้าวบาดต้นข้าวนี่แข็งแน่นอน
โอ้โห เป็นแผลแสดงว่าต้นข้าวมันบาด อ๋อโอ้โหคุณผู้ชมดูขนผมลุก คุณผู้ชมดูขนผมลุกจริงๆนะฮะเนี่ยฮะโอ้ไม่น่าเชื่อ
ครับไม่น่าเชื่อฮะต้นแข็งจริง
สิ่งที่ได้มาแน่นอนละคือเมื่อกี้นี่รวงละนะฮะแล้วก็การแตกเกิดเขาเนี่ยดีแน่ๆละ
ครับ ครับ
แล้วต้นข้าวยังแข็งด้วยคุณผู้ชม
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือประหยัดอีกด้วย
ประหยัดด้วย
เอาละนี่เลยสิ่งที่ได้มา
ครับ ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะคือผมอยากให้คุณผู้ชมลองตัดสินใจนะฮะจากคุณลุงบรรจงแล้วก็ผมพยายามเจาะคำถามแทนคุณผู้ชมนะฮะว่า ผลิตภัณฑ์พัดร้อยเนี่ยนะครับถ้ามาใช้แล้วเนี่ยได้อะไรไปจากตรงนี้บ้างเนี่ยคุณผู้ชมคงจะฟังแล้วได้คำตอบนะฮะได้คำตอบนะฮะท่านผู้ชมครับก็ เพิ่มเติมในเรื่องของว่า คือถ้าต้นข้าวแข็งเนี่ยโดยหลักการจริงๆแล้วเนี่ยแมลงเขาจะไม่ค่อยมารบกวนแล้วนะลุงเนาะ
ครับครับครับมาแรงมารบกวน
ขนาดขาเราเนี่ยนะฮะยังเป็นขนาดนี้
ครับครับ ได้ผลมากๆครับ
ยังไงบ้างอีกทีนี้
ได้ผลดีมากๆครับ
ถือว่าผ่านไหมอย่างเงี้ยลุงจง
ผ่านนะผมว่าผ่านแน่นอน
ผ่านแน่นอนนะลุงจงเนาะ
ผมทำมาโอ้โห
เยอะ
เยอะมากๆครับ
เยอะมากๆนะ ลุงจงครับเพราะผมเชื่อว่าตั้งแต่ลุงจงทำนามาเนี่ยนะฮะ ผมก็ถือว่ายังเป็นวัยรุ่นหรือว่ายังเด็กอยู่ด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับลุงจงได้อธิบายถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนั้นผมเชื่อนะฮะว่าคุณผู้ชมคงจะ ตัดสินใจนะฮะคล้ายๆกับลุงจงได้เช่นเดียวกันเนาะลุงจงเนาะ
ครับครับ
นะฮะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรลองใช้วิจารณญาณดูนะฮะว่าพัดร้อยเนี่ยนะครับจริงๆผมไม่อยากเชียร์ว่าดีขนาดไหนแต่วันนี้เนี่ยลองผิดลองถูกกันเยอะนะลุงจงเนาะ
ครับ ครับผมนี่เป็นคนเชื่อคนยากที่สุด
ครับลุงจง
ไม่เชื่อใครง่ายๆ
ครับ
ถ้าไม่ลองแล้วก็
ถ้าไม่ลองก็
ไม่ลองไม่รู้ต้อง
เห็นบอกว่ายาไหนที่แน่ๆเอามาลองแปลงได้เลย
ครับก็ไม่เอา
ใช่ไหมฮะ ถ้างั้นไม่เอา
ไม่เอา <laughs> แต่อันนี้แน่นอนนะครับแต่อันนี้พัดร้อยแน่นอนแน่
นะฮะ แต่อันนี้แน่นอนเนาะ ครับถ้าถือว่า 100% ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
เอาสัก 99.9
99.9 100% เดี๋ยวหาว่าเวอร์
ครับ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 
เนาะนะฮะก็คือ อีกเหลืออีกแค่ 0.1% เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองกันแล้วกันนะฮะก็ลุงจงครับช่วงนี้น้องเวลาเราจำกัดมากเลย
จุดหนึ่ง ครับครับ
นะฮะลุงจงก็ในฐานะคนหนึ่งที่เริ่มใช้พัดร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างได้ 99.9% อยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่บ้างโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรครับลุงจง
ครับ ครับนะฮะกับผมนะนายบรรจงพ่วงโชตินะครับสมาชิกอบตหมู่10ตำบลสามงามอำเภอสามงามของเราเลยนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ลองใช้ดูแต่ผมเนี่ยมั่นใจ
ครับ
100% นะครับเมื่อใช้พัดร้อยประหยัดต้นทุน
ครับ ฮะ ฮะ
นะครับแล้วก็ได้ผลผลิตดี
ครับ
นะครับก็พี่น้องลองคิดดู ผมได้ใช้มามากยา
เยอะมากผม่เชื่อ
แต ก็ผมว่าสู้พัดร้อยไม่ได้ก็แล้วกัน ถ้าใครไม่เชื่อก็มาลองดูได้นะครับ
มาลองดูที่แปลงได้
แปลงนาผมอยู่ติดถนนเลย
ติดถนนเลยนะฮะ
ครับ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 
ง่ายๆเลยคุณผู้ชมฮะนี่ก็คือจากประสบการณ์แล้วก็จากคำพูดของคุณลุงบรรจงของเรานะฮะท่านสมาชิกนะฮะอบต.
ครับ
นะที่สามงามตรงนี้แหละนะฮะก็เป็นการเครื่องการันตีแล้วก็ยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยนะครับเอาละวันนี้เนี่ยเรียกว่าครบถ้วนและสมบูรณ์เลยทีเดียวคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงบรรจงเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวที่สละเวลานะครับได้มาเล่ารายละเอียดเนาะให้กับคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยที่รับชมรายการของเราทางผ่านเคเบิลทีวีของเราอยู่ตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงบรรจงนะอย่างสูงเลยขอบพระคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเคสนี้ของท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นตัวอย่างเป็นอย่างดีเลยนะครับผมว่าคนในระดับนี้เนี่ยนะครับก่อนจะออกอากาศนี่คงจะต้องพินิจพิจารณาเป็นอย่างดีแล้วล่ะอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าใช้จริงขนาดไหนแล้วก็ผลที่ออกมานั้นจะได้ผลขนาดไหนจึงกล้าออกอากาศกับเราไปนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกนาข้าวอยู่นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยทีเดียวอยู่ทั้งทั่วทุกภาคของประเทศไทยที่ปลูกนาปลังอยู่หรือนาปีก็แล้วแต่สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยย้ำนะครับว่า1ขวดสามารถฉีดพ่นกับพืชได้ทุกชนิด ย้ำนะครับว่าพลัดร้อยขวดเดียวใช้ตั้งแต่ระบบการแช่จนถึงระบบการเร่งเต่งนะครับหรือการก่อนการเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับได้เพียงขวดเดียวครับเพราะฉะนั้น1ขวดสามารถผสมน้ำได้ 2,000 ลิตรครับคุณผู้ชม1ขวดผสมน้ำได้ 2,000 ลิตรแล้วช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นซื้อราคา900 บาท ตามร้านค้าทั่วไปเลยคุณผู้ชมฮะตัววิ่งขึ้นอยู่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมแล้วปัจจุบันนี้นะครับ ในราคา900 บาทซื้อ1ขวดแถมฟรี1ขวดเอาไปใช้เลยครับถ้าใครมีแปลงนาไม่ถึง80ไร่ เก็บไว้ใช้ปีหน้าต่อครับถ้าหากว่ามีเพียงแค่10ไร่20ไร่ซื้อราคา900ยังไงก็คุ้มฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพลัดร้อยจึงบอกได้เลยว่าคุ้มสุดคุ้มครับสำหรับในแปลงนาของบุคคลท่านนี้ที่ผ่านไปแล้วสำหรับสายตาคุณผู้ชมหลายล้านสายตาเลยทีเดียว ติดตามรับชมรายการของเราได้ต่อเนื่องนะครับที่ Facebook / เกษตรติดจอนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเนาะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะอย่าลืมไปกดไลค์ในรายการ Facebook กันด้วยนะเยอะๆเลยวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ